อันนี้นะคะเราจะมาดูแลเรื่องเอ่อการเก็บใบแห้งออกจาก พื้นใบต่างเหรียญนะคะ อันดับแรกนะคะ เราดูก่อนตรงนี้มันมีจุดที่แห้งอยู่สองจุดนะคะ ก็จะมีจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็ จะมีจุดที่สามนะคะ วิธีการดูแลต่างใบต่างเหรียญเนี่ย เราเราไม่ต้องตัดก็จริงแต่ว่า เราจะต้องคอยเก็บใบแห้งออกนะคะ ใบแห้งเนี่ยเอ่อมันเกิดจากการที่ต้นเขาเนี่ย เอ่อ มีเชื้อรานะคะ มีเชื้อราขาวๆ แล้วก็มันจะทำให้ลามกระจายเป็นรอบวงไปเรื่อยๆได้ ทีนี้การกระจายเนี่ย เราเราจะหยุดเขายังไง เราอย่างแรกคือเราเด็ด เด็ดเฉพาะกิ่งกิ่งตายออกนะคะ กิ่งแห้งๆออกนะคะ เด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดออกไปเลย กับอย่างที่สองคือเราต้องการคุมการกระจาย การคุมการการกระจายเนี่ย เราอาจจะตัดเขาเป็นรอบวงก็ได้ค่ะ ตัดเขาเป็นวงกว้างๆนิดนึง จากเดิมเนี่ยเขาวงเล็กๆแค่นี้ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นวงกว้างนิดนึง ให้เขาอ่ะ เอ่อ ไม่ได้มีการกระจายต่อไปด้านข้าง เพราะว่าใบต่างเหรียญเนี่ย เวลาเขาเดิน เวลาเขา เขา เขาโตอะค่ะ เขาจะโตออกด้านข้างเนอะ เขา เขาจะเลื้อยออกด้านข้าง ฉะนั้นการคุมการกระจายเนี่ย วิธีอย่างหนึ่งคือเราตัด ให้ ให้วงกว้างกว่าที่เขาเป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอเค วงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววง วงที่สอง วงนี้นะคะ เราจะตัด พยายามตัด ตัดให้เป็นวงกว้างกว่าจุดที่เขาอยู่นะคะ ลดการกระจาย การ การแห้ง เป็นวงกว้างนะคะ ตัดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเลื้อยคุมเหมือนเดิมเอง เนี่ยต้นเขาไม่ตายนะคะ เขาจะมีรากอยู่ข้างใต้ เขาจะมีรากอยู่ข้างใต้ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ ตัด เป็นวงกว้างไว้นิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีน้องแมวมาอึใส่นะคะ จุดนี้นะคะ เราก็เก็บ เก็บอึเขาออกไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตรงนี้ก็จะแห้ง เพราะว่าเขาโดนอึแมวเนอะ เราก็ เอ่อ เห็นว่าตรงเนี้ยจุดที่มันโดนอึเนี่ย ก็มีความแห้งค่อนข้างมาก แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการ ตายลามไปวง วงกว้าง เราก็เดี๋ยวตัดออกเช่นกันค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พื้นเราก็ ไม่มีจุดที่แห้งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกสักเดือนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกลับขึ้นคุมขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมนะคะ จุดนี้